น้ำตาแตกทุกคน <laughs> โอ้ มาครับทุกคนวันนี้กินยำปูม้าด้วยกันครับ นี่ครับบีบอย่างนี้เลยดูเนื้อสิ โอ้ มาครับ อันนี้สั่งมาเหมือนเดิมนะครับ เป็นร้าน ยำเจ็ดยอดนะทุกคน ของอุตรดิตถ์นะครับเนี่ย อร่อยนะ ใช้มือเลยแล้วกันคลิปเนี้ยเนาะ กระเทียมโทนครับ ทุกคนดู มีไข่ด้วยนะ วันนี้นั่งอยู่หน้าบ้านนะครับ <laughs> เปลี่ยนมุมบ้าง เปลี่ยนมุมบ้าง นี่ครับ มีไข่ด้วย บีบออกมาอย่างนี้นะครับ แซ่บๆเลยทุกคน สีน้ำปลาร้า สีน้ำยำนี่คือเด็ด มาบอกหน่อยนะครับ ใครเป็นคนกินของสดเหมือนผมบ้าง ใครชอบกินของสดๆกด1 ใครไม่ชอบกินของสดกดเลข2มาครับ ช่วงเนี้ยซักผ้าไม่ได้เลยทุกคน ฟ้าครึ้มตลอดเลยนะครับ ฟ้าครึ้มทุกวันเป็นอาทิตย์แล้วครับ อันนี้ซื้อมานะครับ3ตัว3ตัว130 บาทนะครับ3ตัว135 บาทนะ ได้นะทุกคน จิ้มน้ำไปอย่างนี้ครับ จุ่มจุ่มจิ้มจิ้ม หวังว่าหมอคงไม่ผ่านมาเจอคลิปผมนะทุกคน <laughs> ไม่งั้นหมอที่คลินิกคงด่าผมแน่เลยอะ กินทั้งหมูกรอบกินทั้งสารพัดเลยครับ นะครับ กัดทีละอัน อันนี้กินคนเดียวนะทุกคนมันก็เลยแบบไม่สุภาพนิดหน่อยนะ จะชอบหิวพวกยำส้มตำอะไรเงี้ยตอนบ่ายๆตลอดทุกคน อันนี้ที่ผมกินคือบ่ายโมงนะครับ คือผมมาตื่นเช้ามากช่วงเนี้ย เพราะว่าเวลาเรานอนไวอะสิวมันไม่ขึ้น ผมนอนแบบไวแล้วก็ตื่นเช้าตื่น6 โมงนะทุกคน แล้วพอบ่ายๆอย่างเงี้ย กินข้าวตั้งแต่6 โมง7 โมงเงี้ย พอบ่ายๆปุ๊บโอ้โหหิวพวกยำส้มตำมาก ผมว่าทุกคนหลายๆหลายๆคนก็คงน่าเป็นเหมือนผมเนาะ หิวส้มตำกับยำมาก หิวของแซ่บๆไง เรามัน สายแซ่บใช่ไหม ของไม่เผ็ดไงต้องกินไวๆทุกคน เผ็ด แซ่บอร่อย เผ็ดด้วยครับ <laughs> น้ำตาแตกทุกคน <laughs> น้ำตาแตกเลยเผ็ด แต่อร่อยนะ เผ็ดแต่อร่อยเนาะ นี่ทุกคนเดี๋ยวผมต้องหาอะไรมาทุบแล้ว เพราะว่าฟันสู้ไม่ไหวนะของพวกเนี้ย นั้นคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะทุกคน แล้วก็ถ้าแบบฟันผมผักติดหรืออะไรเงี้ยช่วงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับคลิปนี้ไปแล้วเผ็ดมากเดี๋ยวไปลืมกินต่อให้เสร็จนะครับ